สวัสดีครับผม MTV วันนี้เราจะ พาคุณคาเมล่า ไปตามหาอย่างก็หมูป่า เราจะไปตามหาวัตถุดิบหมูป่า ที่ไหนอะ
ใหญ่ชิ้นเดียวเลย ตัวนี้จะไม่ถึง2 โล
เอาไข่พึ่ง ปิ้ง นี่ต่อ ไอ้ตัวเมื่อกี้อะครับ เนาะ ไอ้หอยโข่งนี่มันเป็นอยู่อะครับ
เป็นอยู่เจ้าไอ้
ถ้าผมเอาไปปล่อย ไอ้เป็นไม้นี่คืออย่างไรครับ
อันนี้คือไก่น้อย ไก่น้อย
ครับขับรถออกจากไอ้ ตัวเมืองลำพูน วิ่งตรงมาสายลำปางอะเนาะ
ใช่
ลงไปทางลำปางอีกประมาณกี่กิโลนะคาเมล่า
20ถึงประมาณ20
อีกประมาณ20 กิโลนะครับ เราก็จะถึงตลาดมันเรียกว่าตลาดแม่ทานะครับดูบรรยากาศถนนกันไป นี่ อากาศร้อนนะครับ ร้อนแรง
อีก8 โล
โอเค อีก18 โล ก็จะถึงตลาดแล้วนะครับ ถึงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ หน้าตลาด
หน้ากาดแม่ทา
ใช่หน้าตลาดแม่ทาจะเป็นฝั่งใหม่นะครับเป็นฝั่งซ้ายถ้ามาจากเชียงใหม่ เขาจะอยู่ซ้ายมือแต่เดี๋ยวเราจะกลับรถไปตลาด ฝั่งเก่าเราต้องไปกลับรถ มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ อันนี้เราพักรถกันตรงนี้ก่อนครับผม พักกันแป๊บนึง ประมาณจากจุดกลับรถอีกประมาณ800 เมตร หรือ1 กิโล ใกล้ครับ ครับเราถึงแล้ว ตบไฟเลี้ยวซ้าย ถึงแล้วครับ นี่
ควายน้อยยืน สื่อมันมากล้ากินเลยอ่ะ
สมิธจะกินงูควายน้อยทำเป็นเห หยอก
เข้านี่เข้านี่เลย
หยอก <laughs> ถึงเร็ว คุณคาเมล่าช้าๆชัดๆตลาดแม่ทาใช่ไหมกาดแม่ทา
กาดแม่ทา
ไอ้กับคนเมืองไอ้ห้องกาดแม่ทานะครับ
ตัวห้องตลาดตะกี้
โอเค เอ้ย ไหน
ลูกกระตาหอดเขา
นี่เหรอ นี่ อนุญาตแล้วนะครับ ไปครับไปตามหาหมูป่ากัน ซ้ายว่าขวาซ้ายซ้ายไปทางซ้ายก่อนดีกว่า ตรงนี้ ตามหาหมูป่ากันครับ
กลุ่มน่ากินมาก
นี่ ไข่ผึ้ง ไข่ผึ้งปิ้ง นี่ อันนี้ต่อ เป็น เขาบอกเลยว่าวัตถุดิบแปลกๆเยอะมาก แต่วันนี้เราจะมาตามหาหมูป่า นี่ไง
ดอกนี่ขายเยอะขนาดเลยอะ
นี่ไงไอ้นี่ไอ้นี่ของเรา
ดอกเนี่ย โอ้ยเห็นว่าขายเยอะมากเลย
ไม่เหรอวะ
ไปคั่วเหรอ
นี่คือ สัตว์ประหลาดเพียบ แต่ เราเจอแล้วหมูป่าแต่ เดินดูเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ก็หมูป่า หมูป่าหมูป่า หมูป่าเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ยอันนี้อย่างอะ ยายครับอันนี้ต้นอย่างนึง ต้นไหนครับต้นบุก ต้นเอาไปใหญ่ๆอะครับยาย
แกง บุ๊กอะไร
มาตาใดอ่ะครับ
50 บาท
กินบ่เป็นนะ
มันบดจ้างค่ะ
ไม่เคย
แม่น บ่เคยกิน
รู้จักเลยย้ายตัวไหนก็บุกเอะ
เคยกินใบบอนก่อน แกงใบบอนเคยกิน
บอลเก่งบอล
เออแกงอย่างเดียวกัน
อื
มันจะ
ม
อ๋อ
เปื่อยอย่างบอนนะ แต่นี่มันเปื่อยแล้วมันเดี๋ยวมันจะเป็นเล่มอย่างเก่า แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวกินเลย อ่อนอยู่
อ๋อ
อร่อยของป่า
มันของป่าจริง
ไปตามมา อัน หมู
เลือกเลยค่ะ
หมูป่านี่ถ้าขายเป็นโลโลเท่าใดอะครับ
ถ้าเอาเป็นกิโลโล250ค่ะ
อ่า
ถ้าเอาหลายโลก็ลดได้ แล้วแต่เอาจะเอา
หลายโลก็ลดได้
ถ้าปกติถ้าเป็นกิโลกิโลละ250
ถึงเลย 250
อ๋อ งั้น ผมเอา2 โลก็ได้ครับ
เอาเนื้อเยอะหรือหนังเยอะค่ะ
เอาหนังเยอะครับ
ฮะ หนังเยอะเหรอ
หมูป่าเพิ่งกินหนังกากาตัว
ใช่ค่ะ
เขาเพิ่งกินจีน
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแบบกลาง
เออ
หรือว่าจะเอาเนื้อหนังผสมกัน
เอาหนังเยอะดีกว่าครับ
มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเน้น
หรือว่าจะเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลย ตัวนี้จะไม่ถึง2 โล
เออเอาแยกก็ได้ครับเพราะผมถึงเอาไปแช่แยกอยู่ดี
ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ
ๆถึงก็ได้
ชุดผัดเอาไหมคะ
อ่ะ
500
ชุดมาเป็นเนี่ย
อ๋อเขามีชุดผัดให้
นี้นะคะคิดให้ 480 บาท
เห็นไหมชุดเออ
ใช่นี่ไงชุดผัด
อันนี้ถุงละ 20อันนี้ถุงละ10นะคะ
อ๋อเขามีชุดผัดมีเครื่องแกงให้ไง
500พอดีครับ โอเค พอดีเราได้แล้ว หมูป่า
โอเค
ไปดูอย่างอื่นกันต่อ
ค่ะ
หมูป่าแล้วเดินชมตลาดกัน เว็บ เว็บ
แรง
อยากรู้อ่ะ แม่ครับอันนี้แมงอย่างอ่ะ
อ๋อจักรจันทร์เจ้า
อ๋อจักรจันทร์
เจ้าไม่ชอบกรอบเจ้า
จักรจันทร์น้อยนะ
ทอดแล้วก็กินได้เลยอะ
ทอดแล้วกินได้เลยทอดแล้วเอาตับหอมตับ ค่ะยังทอดก่อนนะ
อืม
เคยกิน
จักรจันทร์น้อย เอาเป็นว่าขอบคุณครับกินบ่เป็นดีกว่า
อืมอ่ะ
กินไม่เป็น กินไม่เป็นไม่เอาไปดีกว่า ช่วย
อยากกินขนม
ต่อสุก ไทยแล้วเจอกันแล้วต่อสุกอ่ะ
นี่นะ
อันนี้ชุดหนอน หนอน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  ไอตัวเมื่อกี้ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอ่อน
เนาะ
ราคานี้50 บาท
อืมคือว่า
อ๋อคือเลือกได้ของเจ้า
ใช่
ตัวอ่อนฟักจากตัวนี้ยอด
นี่ไง
ตัวนี้
นะครับ ยังบ่มีเบอร์โทรป้าเขาเลยตะแก
จะเอาเบอร์เหรอ
โอ้ เอาไหมกลับไปเอาเบอร์บ่
เนี่ยว่าโทรไปสั่งเนี่ย
โอ้
โทรสั่งแล้วขับมาเอาเนี่ย
ส่ง
ส่ง
ได้ก่อ ไป นี่คือ
ปูอ่อง มันอ่องปูนา เขาฟีดได้นะเนี่ย
อ่องคุณนะ
เอาไปถุงเดียวเพราะ โอ้ยเก็บไปหมื่นก่อน แม่นี่เท่าไหร่ก็20 บาทอย่า
แล้ว3 แพ็ค 50อะไรจะเป็นกระปุกตรงนี้นะ
3 แพ็ค 50 มันเก็บไม่หมื่นกับแม่
กระปุก
ได้จ้ะเอาใส่ฟิตไว้
ใส่ฟีดกะ
กระปุกบ่
เอากระปุก เอาใส่ฟิตไว้มัน
อันนี้เขาต้องเอาไปย่าง
โอ้ยย่าง
เอาอันนี้กินได้เลยจ้ะแม่
กินมาเดียวนี้ได้เลย
อ๋อ3 แพ็ค 50เนาะโอเคเนาะ50บาท
อื
เอาไปอุ่นได้
เออฮัน ที่อย่างนี้มันซื้อเฮ้ย ที่อย่างนี้ซื้ออ่ะ ที่มันบอกว่าซื้อครัวไปฝากแม่นี่มาซื้อ
เนี่ยปัญหาเยอะ
เจอแล้วครับปูอ่อง
ไข่มดส้มมีแล้วไงที่บ้าน
โซยปูอ่องกันอันนี้หน่วยอย่างนี่ แม่นี่หน่วยแม่นี่หน่วยอย่างนี่
ดอกผัก
ไม่ผักหวานค่ะ
อ๋อดอกมันครับ
เม็ดมันก็
มันไปเก็บ
ได้ค่ะอันนั้น
จากสักอย่าง
ครับ
อันนี้แบบ
เออ มันมีดอกผักหวานด้วย
คุณดองนะคะ
เจอปลาส้ม
ใช่ใช่
อันน้อย35 300เลยเนาะ
ไม่แต่ต้องได้
อันนั้น50เลยเนาะ ปลาส้มพะเยาค่ะ
ราคาดีนะ35 บาท
แม่
อันน้อยน้อง300เนาะ
ใช่อันน้อยขอด
เจ้าทอดเนาะ อันน้
อ่ะแม่
นุ่ม
มัน3 แพ็ค 100อ่ะ
จ้าสามพันเรามาหา
อ่ะเป็น150แล้ว
แพ็คร้อย จากปูอองมาเจอปลาส้มอีกแล้ว
ของมากทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ เราจะเข้าทางไหนต่อ เกิดหน้าตลาด ที่เราเข้าซอยนี้แล้วเนาะ เราก็เข้าซอยนี้เหมือนเดิม ใช่อันนี้ โลกพัฒนา ไก่ดำ ไก่เมือง เราตำหนอน เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว
บวยอันนี้ไข่นะไข่ใหญ่
เจอกันอีกแล้ว มีหมูป่าแดดเดียว
เมื่อวานอุตส่าห์คัดจริงๆเรากลายเป็นมัน มันเลยเมื่อวานไข่มีอ่ะ มีอยู่
หมูแดดเดียว
นี่
ราคาย่าง
80 บาทค่ะอร่อยค่ะอร่อยเลย แดดเดียวอร่อยนะคะ อันนี้เป็นปลาโหลดแดดเดียวเจ้า ปลาโหลดแดดเดียวปลาเนื้ออ่อนค่ะ
โอ้
ไปทอดอร่อย
ผมนึกถึง
ตัวนี้ทอดอร่อยกินได้หมดเลย
ผมนึกถึงปลาซิวเลยอ่ะ
80 50 บาทถ้า2 90
ไม่ใช่ไซส์นี้
ปลาน้ำจืดค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกอย่าง
ปลาโหลดปลาโหลดแดดเดียว
ครับ นี่นะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ หนังควาย หนังควาย นะ เอาผมไม่มัก ผมไม่มักชิ้นแห้ง อันนี้
ทำเจ้า
โอ้
ซื้อกะหล่ำ
ที่อยู่นี่ที่อยู่
ทำอันนี้เปิ้นลวกแล้วครับ หรือว่า
ทำไม่เจ้าทำขึ้นน้ำมาใหม่เจ้าเนี่ย
ผมทำขึ้นน้ำมาใหม่
กระลำหัวใหญ่นะหัวจะได้ไหมหัวใหญ่นั่น25เจ้า
เอาไปถุงนึง จ่ายตังค์ให้ด้วย
เจ๊ถามอุ้ยเหรอหัวใหญ่นั่น
อ๋อน้อยเนี่ย
โอเค แล้วเอานี่ถุงนะคะ
เราเอาผำไปด้วย
ไปถามอุ้ยเร็วๆแค่ลูกเข้าเนี่ย เอาไหนนั่นสิ
ขอบคุณครับ
ถามหัวใหญ่20 บาทนั่นก่อน
เราได้ผำแล้ว
ไอ้แม่ว่ากะ
อุ้ย โอ้ มีอะไรบ้าง เจอร้านมหกรรมแอป
ถั่วเน่า10 บาท
เดี๋ยวเราจะส่อง
ถั่วเน่า
เราจะส่องแอป
เน่ามีพริกกรอบ
ฮะ <coughs> ร้านมหกรรมแอป
มีปลาซิว
นี่ หมู กุ้ง
ไข่ปลา ปลานิล
ไอเป็นไม้นี่คืออย่างไรครับ
อันนี้คือไก่น้อย
ไก่น้อย
อ๋อ ไก่น้อย ลุงนี้บอกกินข้าวมาก่อนก็ดีนะ
เนาะ ถั่วเน่านี่มันมีพริกอะค่ะ
นี่ค่ะ
เอา
เอ๊ะ
เอาห่อนึงอยากกินพริกเลย
อ๋อ ได้ถั่วเน่าแล้ว
อยากกินแอปไข่ปลาไหม
No. <laughs> ซื้อไปฝากคนเฒ่าได้กันอ่ะ
มากมากถั่วเน่ามีพริกเนี่ย
ขอบคุณครับ
ที่ชอบเยอะนะเยอะเลย
เออ สรุปแล้ว นะคุณคอมเมน่าได้เยอะกว่า นี่ หนัง
ไข่มดหัวโลก50 บาทเลยจ้า 9 บาทจ้ะ
จริงๆตลาดนี่มันก็กว้างอยู่ โอ้
ซื้อไปไว้บ้านดีกว่า
ไม่มากอะ นี่
ไปยัง อ๋อซื้อหวยเหรอ
ตัวเอาปลา
ครับ
คือ200
ครับครับ
แล้วจริงๆเหรอ
นี่เป็น เอ้าคุณคาเมล่ากำให้หน่อย
น้ำแข็งกับหมอลงเลย
เออ
น้ำแข็งหมอไอ้น้ำแข็งก้อนอ่ะไอ้น้ำแข็งรอดอ่ะ น้ำแข็งรอดกับหมอลงเลย
ครับผมขอบคุณครับ
จ้าดูดีนะคะ
ดีนะจ๊ะ
หมานหมาน หมานหมาน
ไป
ไปจักหน่อย ตามมาครับ ถามว่า ไอ้หอยโข่งนี่มันเป็นอยู่อะครับ
เป็นอยู่เจ้าไอ้
ถ้าผมเอาไปปล่อย
ได้ปล่อยได้เอาไปไกลๆก็ได้
ฮะ
เอาไปเดินทางไกลก็ได้
อ๋อ ขอโทษเอาไปไหนไกลๆ
ปล่อยได้
น้องแนทเอาไปถุง เดี๋ยวเรา เอาหอยโข่งไป นี่มีหอยโข่ง
หยิบเลย
ปกติมันจะขยายพันธุ์อยู่ไหมครับ
มันไม่ไก่เจ้าไอ้
ลืมได้อย่างไรขายเยอะๆเลย
เจ้าไข่
เออ ถุงอันนี้กับถุงอันนี้มันเหมือนกันมั้ย
ตัวใหญ่ตัวน้อยค่ะ
อันนี้ครับอ๋อ
กินตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่ ได้หอย
อืม
เดี๋ยวหาเหรียญ ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยหอย
หมดแล้วนะหมดตลาดแล้วนะ
หมดก็ไปให้สุดแล้วปะ ยิ้มหน่อย ขอบคุณครับ
จ้า
แล้วนี่ป่าอย่างนี้
ปลาช่อนนาค่ะ
ปลาช่อนนา
ถุงนี้ อ๋อ ก็ได้หรอกมันมีปลาช่อนนาด้วยขอบคุณครับ
จ้า
คือ คุณคาเมล่าซื้อไปกินอ่ะ
ใช่
แต่เราซื้อไปปล่อยอ่ะ
อะไร
เต้
ภาษา
อ๋อเหรอ หมดแล้ว สุดซอย เรามาดูซอยกัน สุดซอยแล้วครับ เอา เดินเอาข้างในดีกว่า
เดี๋ยวว่า
50 บาทเลยจ้า
หนาวเจ้า
ได้พี่เกลียดเอาอ่ะ
32เจ็บแสงแต่มันหายแต่คือสภาพ
สองแม่
เดี๋ยว
เราออกซอยนี้เลยไหม
โอเคเรา ได้ของพอประมาณ กลับบ้านได้
ดู
ไออย่างห้องไหน
แห้ง ปลาส้มแห้ง ปลาส้มตัวถั่วเน่า มันอ่องปู แล้วก็อันนี้ผักไอวี
ใช่โอเค เฮ้ย ชิบหายรอแป๊บ กูจะเอาไว้ในรถเย็น ซอกขาเจียก่อน วางหลุมวางหลุม เออ อืม ฮ้อน
ไหนดูสิตอนนี้ได้ของครบไหม
ได้แล้วครับ โอ้ยฮ้อน ได้หมูป่ามา2 กิโล อันนี้เอาไปทำเมนูผัดเผ็ด แล้วก็หอยโข่งอันนั้นเอาไปปล่อย แล้วผำก็เอาไปปล่อย <laughs> นี่เราซื้อเน้นปล่อยแต่คุณคามิล่าซื้อกิน
อะ อ้าวผำเอาไปปล่อยเหรอ
<laughs> เม่น
ปล่อยทำไม มันเป็นพืชเหรอหรือว่ามันเป็น
มันเป็นสไลด์ ไม่รู้มันเป็น superfood ตัวนี้มันต้องเลี้ยง
แล้วเราปล่อยทำไม
เพื่อมันขยายพันธุ์แล้วเราก็ตักมากินเรื่อย
อ๋ออันนี้ปล่อยที่ไหนปล่อยบ้านตัวเก่า
ๆแน่นอน น้องนี่มันจะบอก
อ้าวมา
ซื้อกินอย่างเดียวเนี่ย
ซื้อกินอย่างเดียว
ปิดคลิปครับ